ก็โอ้ช่วงที่อยู่ที่นู่นก็น่ากลัวพอสมควรเพราะว่าโอไมครอนแบบ กำลังมาค่ะก็ ตัวเลขสูงมากที่นู่นคือสองวันสุดท้ายก่อนที่เจนจะมาเมืองไทยอะค่ะ คนติดวันละหนึ่งล้านคน แล้วแบบเจนน้องกับมิกก็คือต้องแบบระวังตัวเองมากๆอะค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เป็น
มันใช้ชีวิตยังไงบ้างเพราะว่าในเมืองไทยเราอยู่แต่บ้านแต่พอที่นู่น
ก็หวาดระแวงเลยค่ะ
แล้วน้องต้องดูแลยังไงเป็นพิเศษ
โอ้โหเจนก็คือแบบพยายามแบบก็คือถ้าน้องเขาจับหรืออะไรเราก็พยายามล้างมือให้เขาอะค่ะแล้วก็ใส่มาสก์ให้ให้น้องประจำ
อันนี้คือทริปแรก
ใช่
เป็นไงบ้างคะพี่เตรียมตัวยังไงบ้าง
เป็นอย่างที่คิดไหม
คือเราก็กลัวมากค่ะแล้วก็สองจิตสองใจว่าเอ๊ะจะยังไงดีแต่ด้วยความที่แบบเออเราอยากให้เขาแบบ มีแบบเหมือนทริปของเขาเองแล้วเขาก็ยังไม่เคยได้ไปไหนเลยอะค่ะก็ ก็เตรียมตัวอย่างดีที่สุดอะค่ะ
อย่างเห็นพาน้องไปเที่ยวสวนสนุกต่างๆดูเขาตื่นเต้น
เขาชอบมากอืม
เออ เป็นไงพี่เจนเล่า moment นั้นให้ฟัง
ก
การเปิดหูเปิดตาแบบเต็มที่เลยรอบนี้
็ ไปถึงก็คนแบบ เยอะมากเยอะแบบเดินเบียดกันเลยอะค่ะ ก็เราก็ค่อนข้างตอนแรกก็กลัวสักพักก็กลัวตอนกลับก็ยังกลัวอยู่ <laughs> ค่ะก็ตรวจตรวจกันแบบวันเว้นวันเลยอะค่ะ
อย่างคุณพ่อคุณแม่บางคนก็จะกังวลเรื่องตอนแบบขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องก็น่ากลัว
<laughs> เป็นไงบ้าง
ประสบการณ์บนเครื่องไหมคะ
เพราะว่า เพราะว่าเจนน่ะกลัวแบบน้องเอามาสก์ลงอะค่ะซึ่งน้องก็เอามาสก์ลงเราก็ต้องคอยแบบ คอยดึงใส่ให้เขาอะค่ะ
มีร้องไห้บนเครื่องอะไรไหมคะ
อืม ไม่มีเลยแต่เขาจะติดเจนมากเพราะว่าเหมือนกับแบบพอเขาจะนอนนะคะเขาก็จะเป็นแบบแม่อุ้มแม่อุ้มให้แม่มาอุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แบบก่อนก่อนจะบินอะไรอย่างเงี้ยมีแอบกังวลไหมคะว่าแบบถ้าเกิดอยู่บนเครื่องบินแล้วจะยังไงจะมีงอแงหรือเปล่า
มีตื่นเต้นแต่ปรากฏว่าไม่มีเลยแล้วแบบราบรื่นตลอดทริปราบรื่นนี่คือแม่ไม่ได้นอนเลยนะเพราะเจนต้องคอยแบบคอยดูแล
กล่องไว้
กล่อม
เขา
อะไรอย่างงี้
ค่ะคุณพ่อนอนตลอดทริป
มีสะกิดไหมคะแบบว่าแบบช่วยดูลูกหน่อย
ช่วยกันหน่อยผัดกันหน่อย
ผัดเวรผัดเวร
ก็ลูกไม่เอาพ่อ <laughs> ลูกก็ต้องแบบแม่กอดนอนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างบอกว่าอยากอันนี้คือเป็นทริปของเขาเองโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ
เราเตรียมอะไรไว้ให้เขาบ้างที่พาไปที่นู่น
เออก็เป็นทริปเด็กอะ สวนสนุกวันเว้นวันวันนี้จะพาไปเล่นที่ไหนดีพาไปดูสัตว์พาไปคือพาไปแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะค่ะ
การเที่ยวที่แตกต่างจากแบบก่อนหน้านี้ที่เราเคยแบบว่าไป
ตื่นตาตื่นใจ
พาพาไปอะไร
อเมริกามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออต่างกันเลยเพราะก่อนหน้านี้แม่ช้อปปิ้งอะ
อืม
อันนี้
รอบนี้ไม่ได้ช็อป
ไม่ได้ช็อป
ก็คือไม่เข้าไม่ได้เข้าร้านเลย
อืมแม่แบบแม่เบื่อเลยอะ <laughs> แม่ต้อง
เออ
entertain ลูกเป็นทริปของลูกจริงๆอะค่ะ
คือไปกันแค่สามคน
ค่ะ
ไม่
โหดมะ
โหดโหดมาก
เออ
เป็นทริปลุยจริงๆอะค่ะ
แต่มันได้ประสบการณ์กลับมาเยอะ
ใช่ก็ทำให้แบบทุกคนแบบระวังตัวเองมากขึ้น
มันมันทำให้
อืม
หลอนหลอนหลอนเลยไหมเวลาไปใช้ชีวิต
อยากรู้สึกว่าแบบ
ก็จริงๆไม่นะคือด้วยความที่แบบว่าเราแบบระวังตัวกันเองแบบมากๆอะค่ะแต่แค่ว่าเวลาเห็นคนไม่ใส่มาสอะเราจะแบบทำตัวไม่ถูกอะเพราะ
เลิกลาก
ใช่เพราะแบบสองปีที่ผ่านมาคือเราจะเจอทุกคนใส่ไงพอเราเจอคนไม่ใส่เราจะแบบถอยมานิดนึงว่าแบบเอ๊ะยังไงดีก็ก็เดินแบบหลีกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลิกลาก ชิน
เพราะว่าที่นู่นเขาเริ่มเบื่อกันด้วยเนาะการใส่
ใช่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใส่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงไทยแล้วก็ตรวจถี่ๆเลยนะ
โอ้โห ถี่มากทั้งแบบ
เช็คทุกอย่าง
อยู่ที่นู่นก็เช็คก่อนกลับก็เช็คกลับมาเช็คเช็คเช็ควันเว้นวันนะคะ
อย่างนี้ส่วนตัวของน้องตรวจด้วยยังไงตรวจแยงจมูกหรือว่าน้ำลาย
อืม น้องน้ำลายแย่ปากอะค่ะ
เขามีเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างหรือมีความสนุก
ตรงคอ ร้อง
อ๋อ
ร้องจนไม่กล้าลงคลิปเลยอะ
อ๋อเหรอ
โอ้สงสาร
สงสารใช่ไหม
อืม
เรียกว่าถ้าตัดเรื่องแบบ โลกอันนี้ไปก็จะเป็นทริปที่แบบ เต็มที่สนุกเลย
สนุกใช่ แต่ว่าตอนนี้คือเจนว่าเด็กทุกคนนะคะก็คือเราทุกคนต้องระวังตัวกันเองแล้วโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ด้วยอะค่ะไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนไม่ว่าจะเมืองไทยหรือแบบที่อื่นเจนว่าทุกคนก็คือต้องระวังตัวเอง
เพราะเรากลับมาเราได้คุยกับสามีไหมว่าเออครั้งนี้เราได้ประสบการณ์ยังไงบ้างหรือว่าลูกเราเหมือนเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะไรมั้ย
เขาโตขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะอืม
ถือว่าเป็นทริปแรกของลูกเปิดประสบการณ์ใหม่เลยไปต่างประเทศ
ใช่
แล้วก็เปิดประสบการณ์พ่อแม่วัดใจ
เปิดประสบการณ์
วัดใจเลยว่าพ่อแม่จะตายยังไง
ที่ต้องดูแลกันเอง
อย่างนี้จะมีทริปหน้ามาเพราะว่าปีนี้มันก็เบาบางลงไปแล้ว
อืม ขอปีละครั้งดีกว่ามันเหนื่อยอ่ะ
ไม่ละครั้งแม่ใช่ไหม
คือ เหนื่อยแม่คือแบบจัดกระเป๋าด้วยเตรียมทุกอย่างแล้วแบบคือต้องดูแลเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบไม่ได้มีพี่เลี้ยงไม่ได้อะไรคือเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือหน้าที่แม่คนเดียว
เห็นมีทำคลิปคอนเทนต์ด้วยพี่เจน
ใช่ไหนจะคอนเทนต์อีกเห็นไหมต้องสวยอีก <laughs> ต้องออกกำลังกายอีกดูแลลูกอีก
เออ ออกกำลังกายกันดิ เออ
อืม
อย่างนี้แสดงว่าลูกคนที่สองก็คือต้องพักยาวเลยเพราะว่า
เอาพักก่อนพักก่อน
เจอช็อตนี้ไปก็คือแบบโอ้ฉัน
ใช่ค่ะ
จริงๆอยากมีไหมคะ
ยังอ่ะง่วงเลยพูดแล้วง่วงเลย
ต้องการการพักผ่อนใช่ไหม
ไม่ มันเหนื่อย
ยังนอนไม่เต็ม
มันเหนื่อยจริงๆนะพี่คือการแบบดูแลเด็กคนนึงมันมันใช้ energy เยอะมากอะค่ะแล้วเจนคือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ก่อนหน้านี้สองปีที่ยังไม่ได้ถ่ายละครก็คือแบบตื่นมาก็คือลูกแล้วก็สลับกับปั๊มนมอย่างเงี้ยมันเลยแบบไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ
แต่ว่าพี่
เวลาของคุณแม่
แต่หลายคนแต่ละ
เจนอยาก
ไม่มี เวลาของคุณแม่แบบไม่ได้มีแบบส่วนตัว
ไม่มีเลย เวลาคุณแม่โดนลูกเอาไปหมดแล้วทุกอย่างเป็นของลูกนี่ทุกวันนี้งีบตอนกลางวันนะลูกก็จะแบบถือไมโครโฟนมาร้องเอลซ่าใส่หูอะ
เรียนดิโกกัน
คือแบบ เจนไม่ได้มีเวลาเป็นแบบของตัวเองเลยอะค่ะ
แต่หลายคนก็มองว่าน้องก็โชคดีตรงที่ว่าสามารถทำกิจกรรมที่พ่อแม่ทำอยู่ได้
เขาชอบมากออกกำลังกายแล้วคือเขาเป็นเด็กลุยมากอะค่ะแทบจะเป็นเด็กผู้ชายเลยแหละ
อ่า
<laughs> เป็นเด็กแบบห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาเห็นคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่แบบเด็กๆไหมคะว่า การออกกำลังกายอะไร
คือเหมือน ใช่
มันมีส่วนนะมันมีผลนะ
อย่างเงี้ย
เจนว่าปลูกฝังนะมันเหมือนกับแบบ คือพ่อแม่ออกกำลังกายทุกวันไม่มีวันไหนไม่ออกวันพักก็คือแบบยืดยืดแต่ก็ยืดในห้องออกกำลังกายอยู่ดีอะค่ะเพราะฉะนั้นแบบพอเขาเข้าไปในห้องออกกำลังกายเขาจะรู้เลยว่าเขาต้องหยิบหยิบอุปกรณ์นี้แล้วก็เดี๋ยวต้องยกขึ้นเดี๋ยวเขาต้องย่อนะเดี๋ยวเขาต้องแบบเอาลูกบอลมาโยนคือเขาเป็นเด็กออกกำลังกายเลยอะค่ะ
อืม อืมอย่างพอตอนนี้เขาโตขึ้นเจนต้องระวังไหมว่าเดี๋ยวเขาจะเลียนแบบอะไรเพราะว่าอย่างถ่ายแบบไอ้ถ่ายรูปเขาก็เลียนแบบเราว่าโพสท่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องกลัวไหม่ว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช ตอนนี้เจนไม่มีสังคมเลยอะเพราะไม่ได้ออกไปหาใครเลย <laughs> เพราะฉะนั้นแบบคือตอนเนี้ยคือคือกลายเป็นแบบเหมือนโลกยุคใหม่อะค่ะที่เราไม่ค่อยได้เจอใคร เด็กๆเองก็ไม่ค่อยได้มีสังคมที่จะออกไปแบบว่าเจอเพื่อนๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเจนก็เลยยังไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องกังวลมากนักอะค่ะ
อืมเอาอย่างนี้แสดงว่าเข้าใจคุณนานาแล้ว
เข้าใจมากอืมแล้วนานามีสองด้วย
เอออืม
อ่ะ
อย่างนี้คือกลับมาถ่ายละครเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้ก็คือแบบคูณสองเลยไหมคะแบบว่าเลี้ยงลูกด้วยแล้วก็ออก
ถ่ายอยู่
ทำงานด้วย
ถูกค่ะแต่โชคดีที่เขาโตที่เขาโตหน่อย
ได้จบยัง
อืม
เรื่อง
ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลย
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าของด้วยความที่เหมือนกับกัฟต้องไปถ่ายหนังด้วยก็เลยบอกว่าละครเราก็เป็นจานด่วนด้วย
เอาจริงๆนะเจนว่าพอเป็นน้องด้วยทุกอย่างจานด่วนหมดเลย
เออ
แต่ว่าละครก็มันจะใช้เวลามากกว่าหนังอะค่ะเจนว่าหนังน้องน่าจะได้ออนก่อน
เอาคุณเจนแล้วคุณเจนเขาที่เข้าทางยัง กลับกลับมากองเขาที่เข้าทางยัง
ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือบางบางอาทิตย์ก็ถ่ายบ้างอีกอาทิตย์บางทีก็ไม่ได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือรอคิวน้องให้ด้วย
ไม่ก็แบบบางทีแบบเหมือนคนเป็นไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องหยุดไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ติดขัดบ้าง
สภาวะในกองอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช
ลูกเข้าใจมาว่าเวลาแม่ไม่อยู่บ้านทั้งวันน่ะ
่ ตอนนี้ยังเข้าใจ แต่เจนว่าน่าถ้าอีกปีหนึ่งอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้เขาแบบเจนอะเวลาไปไหนอะเจนจะสมมติเจนมาทำงานเจนก็จะบอกเดี๋ยวมามีไปทำงานนะคะเดี๋ยวมามีกลับมานะคะหนูเป็นเด็กดีนะลูกโอเคโอเคบ๊ายบายกินข้าวเยอะๆนะโอเคโอเคแต่คือเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจความหมายแต่ถ้าไปนานแล้วแบบไม่ได้ส่งเขาเข้านอนอะ
สงสัย
เขาอาจจะสงสัย
อย่างมันทำให้ตารางของเจนต้องมีกำหนดนะว่าสามทุ่มฉันต้องถึงบ้านหรือสามทุ่มต้องส่งลูกเข้านอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะเจนถ้าเจนทำงานคือทำให้สุดสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มเจนก็ต้องทำให้สุด
อืม
อืมเพราะว่า เจนไม่อยากกังวลอะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวงานแล้วแบบเจนมากำหนดว่าได้แค่ทุ่มหรือสองทุ่มไม่อยากกำหนดอย่างนั้นนะคะ
อืมก็เลยให้คุณพ่อดูแลไปในส่วนที่เราไม่อ่ยู่
ใช
สลับกัน
สลับกัน
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่อง
ขอถามเรื่องที่คุณปู่คุณย่าได้แบบว่าไปเจอตัวคู่เอ่อกรณีแล้วเนาะเกี่ยวกับที่ฟ้องร้องไปก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยตอน
อือหือ
คุณปู่ย่ามาเล่ายังไงให้ฟังบ้าง
อืม เพราะเหมือนตอนนั้นเราอยู่ต่างประเทศ
คือจริงๆก็ก็คุยกันตลอดนะคะคุยกันก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆไม่ได้เป็นประเด็นในชีวิตอะ
อืมอืมอืม
เราแค่โอเคก็จัดจัดการไปตามตามเรื่องแล้วก็ตามตามที่ตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ได้มีอะไร
จริงๆพอหลังจากที่เขาเหมือนจับตัวได้แล้วมันลดลงมากับการเข้ามาคอมเมนต์ในเชิง
อืม ไม่มีเลย
ขึ้นขึ้นไปหมดเลย
จริงๆมันเป็นคนกลุ่มเดียว
กลุ่มเดิม
กลุ่มเดิมกลุ่มเดียว ที่เหมือนกับ นานมาแล้วอะไรเงี้ย
ๆอืมอืมอืม
อืมจริงๆชีวิตเจนไม่ได้มีอะไรให้แบบ
อืม
ก็กลัวตั้งแต่แรกๆแล้วว่าแบบน่าจะเป็นคนกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นกลุ่มเดิม
ใช่แต่ว่าเจนไม่ได้สนใจไงและอีกอย่างคือเหมือนกับตอนนั้นเราไม่ได้มีลูกไม่ได้แบบเออต้องการให้เป็นประเด็นขึ้นมาหรือว่าเดี๋ยวจะหาว่าเจนแบบรังแกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะด้วยความที่เราทำงานในวงการโอเคเจนเข้าใจได้แต่แบบวันเนี้ยมันเหมือนกับพอเรามีลูกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สมควรหรือเปล่าอืม
ในวันนี้ที่เหมือนแบบทางทางเขาก็ทำความผิดอะไรเงี้ยได้รับรับโทษทางกฎหมายอะไรเงี้ยตัวสำหรับเจนเองเป็นไงบ้าง
เจนก็อยู่เฉยๆค่ะ <laughs> แต่เจนก็อยู่เฉยๆจริงๆอืม
สบายใจขึ้นไหมพี่เจนแบบได้จับตัวเขามาเป็นแบบคดีตัวอย่าง
ได้เจอต้นสายปลายเหตุอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่
ใช่มากกว่าแต่ถามว่าเจนสบายใจหรืออะไรหรือเปล่าเจนก็ อืมจริงๆมันเป็นเราต้องทุกข์มานานมากอะนะที่แบบว่าเราเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเจนก็รู้สึกเหมือนได้ยกอะไรออกมาจากชีวิตนิดนึงอืม
ก็คือเขาอาจจะไม่มีการ
ก็คือต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอืม
เราก็ทำหน้าที่ปกป้องลูกของเรา
ใช่เท่านั้นแหละ
ตอนนี้คือจบยังคะเจนเดี๋ยวถ้าแบบ
ยังค่ะ
มันจะมีอีกนี่เขาสิบ
<laughs> ไม่เพราะจริงๆอะเรื่องพวกนี้มันไม่ได้แบบเดือนสองเดือนจบไงคือแบบเวลาแบบทำอย่างเงี้ยมันต้องเป็นไปตามกระบวนการแล้วกระบวนการก็คือต้องเข้าคิวทุกอย่างอืมกว่ามันจะแบบหนึ่งคนแล้วก็ต้องแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปหนึ่งไปสองอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาค่ะ
อืม
มีคนต่อไป
เพราะว่า
ใช่เพราะว่าเพราะมีสิบคน
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นๆที่จะต้องมาแบบมาอันนี้เป็นความคุณปู่คุณย่าที่จะไปเ
อืม
จัดการจัดการให้หรือว่า
จอไหมคะหรือว่าพี่เจนก็ไม่อยากจะเจอเขา
ไม่อยากเจอเอง
คือเจนบางทีเวลาเจนจะไปอย่างเงี้ยคือเราติดธุระเราติดถ่ายละครเราอะไรเงี้ยก็คือคุณปู่คุณย่าก็คือต้องไปให้อืม
อืม เพราะอย่างเคสว่าเป็นม้าคือเป็นผู้หญิงแล้วเขาบอกว่าด่าตามกระแส
อืม
อะไรอย่าง
อืมแล้วยังไงอ่ะ <laughs> มัน
มันเลยกลายเป็นแบบหัวอกผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น
เจนก็เป็นผู้หญิงแล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่มีหน้าที่อะไรคือถ้าชีวิตเราแบบโอเคอยู่แล้วเจนว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับชีวิตใครอ่ะเออคือแบบไม่ต้องตามกระแสอ่ะเราก็เป็นไปตามที่แบบเราต้องทำหน้าที่ของเราในแต่ละวันดีกว่าอืม
คือพี่เจนก็ยังยืนยันว่าก็คือจะเอาเรื่องให้เต็มที่ ถึงแม้จะมีไกล่เกลี่ยก็คือก็จะไม่ไม่ยอมแน่นอน
ให้ตำรวจเป็นคนพิสูจน์เจนจะแบบเจนจะไม่ใช่คนที่แบบไม่ยอมหรือว่าไม่อะไรให้ตำรวจปฏิบัติตามหน้าที่ค่ะผิดว่าไปตามผิดกฎหมายมีอะไรคือเอาแบบนั้น
คือไม่ต้องไกล่เกลี่ยกันแล้วเนาะ
ไม่รู้จะพูดอะไร
ก็คือเจนก็แค่ทำตามหน้าที่
คือคุณเอาจริงแม่ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ คือถ้าทำลูกก็คือแบบจบอ่ะ อืม
ก็คือปกป้องไปตามที่กฎหมายคุ้มครอง
ใช่ ถูก
โอเคจ้ะ
โอเคเนอะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ